สวัสดีค่ะ หนูชื่อน้องเลอาค่ะ จากเพจ AR Happy Home ค่ะ ติดต่อเบอร์แม่ได้ 062-858-7999 ได้เลยนะคะ
สวัสดีค่ะ เอววันนี้เอวาจะพามาดูบ้านกิตติชัย 11 ค่ะ
ดูสิคะ อันนี้คือหน้าบ้านนะคะเลอาวิ่งเล่นได้สบายเลยค่ะ และส่วนตรงนู้นเป็นห้องนั่งเล่นเขาแถมให้หมดได้เลยนะคะ มาตามน้องเลอามากันเลยค่ะ อันนี้เป็นห้องนั่งเล่นนะคะ ต่อไปก็จะเป็นโต๊ะกับข้าวสำหรับครอบครัว ต่อไปอันนี้ก็จะเป็นห้องครัวสำหรับที่ทำอาหาร แล้วก็มีที่ล้างจานแล้วก็ล้างหน้าค่ะ และต่อไปก็จะเป็น ห้องน้ำค่ะ มาดูห้องน้ำกันเถอะ
ห้องใหญ่จัง
ห้องน้ำก็จะมีฝักบัว แล้วก็ชักโครก มีที่ล้างหน้า และมีที่ปิดจุกตรงนี้ด้วยนะคะ แล้วก็มีกระจกด้านบนค่ะ
อันนี้เป็นห้องนอนแรกค่ะ อันนี้เป็นห้องนอนอันที่สองค่ะ อันนี้เป็นห้องนอนอันที่สามค่ะ มีวิวให้ดูเย็นสบายมากเลยนะคะ ห้องใหญ่มากค่ะ ต่อไปอันนี้ก็คือห้องน้ำนะคะ
It started out like a movie scene, something straight out of a magazine. I crossed my fingers you'd come to me. Then all of a sudden it became reality. Don't care about no gold, no one else to hit my phone up. None of that pretentious life. No, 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 don't need no pills to get high. There's no doubt in my mind.